สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะนี่เรามาเจอกันแล้ว คนโคราชบ้านเองนะฮะ เราก็ไม่ได้เจอเขาตั้งนานแสนนานนะครับ เราไม่รู้ว่า
เจอลุมเดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวเจอลุมเจอลุม ถ่ายก่อน <laughs>
วันนี้เข้าบ้านไหมเนี่ย เข้าบ้านไหม
ไปบ้านมาแล้ว
แล้ววันนี้นอนไหน หรือว่า
วันนี้นอนนี่
ซอดแจ้งเนี่ย
สอดแจงสอดแจง
เอาจริงๆฮะผอม
จริง พี่ออสผอมมาก ผอมมาก แม่พี่กำลังลำอยู่
บ้านก็อยู่ไม่ไกลนี่เนาะ บ้านอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ เป็นไงบ้าง สบายดีนะครับ ไม่เจอหน้ากันนานแสนนาน
สบายดีครับ ชอบเล็บมาก
เฮ้ย วันนี้มากันกี่คนครับ
มาคนเดียวเดี๋ยวมาจากกรุงเทพเลยวิมอ่ะ เสร็จนี่ก็ต้องไปจัดรายการต่อ
พรุ่งนี้ไปจัดรายการหรือว่า
จริงๆอัดเทปไปแล้ว แต่ว่ามันมีงานต่ออีกกับพรุ่งนี้เย็น
กับพรุ่งนี้เย็น แล้ววันนี้มากันกี่คน
อยู่บ้านแวบเดียว มาคนเดียวเลย
เอ้า แล้วปูเสือแล้วใครจะมานั่งบ้างเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวหา FC แฟนคลับ
ก็มีเพื่อนเพื่อนรอเต็มเลยอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
ป๋าสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ กินข้าวยัง
กินแล้วเดี๋ยวไปติดต่อมาลัยกับแม่หน่อย
ไปเลยไป นี่ มาดูบ้านหลังนี้หน่อยว่าทำอะไรกัน ซ้อมแล้วจ้า
จังหนีพ่อแม่มา จังหนีพ่อแม่มา
อ่ะเดี๋ยวให้น้องซ้อมก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินถ่าย อะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับ จะไปคุยกับอุ้มอิมต่อก่อน นี่พอโจกับอุ้มอิงก็กำลัง ฟังเพลง ไปคุยกับอุ้มอิมก่อน
ติว่าเปลี่ยนกับมาเพาะวันนี้
อันนี้เสื้อขาวแล้วครับเนี่ย เสื้อขาวเจ๊
ไหว้พระพี่วะ นี่บอสแกสั่ง
เซลฟี่กับเสือ
2XL มีใช่ไหม
โอ้แกขาวมากอะครับผม
อุ้ย
ปุยลุย
คุยลุยไหม
เสียนนท์ปุยลุยมากดูดิขาวมาก
คุยเลย
จากเมื่อก่อนวันมาตอนแรกๆเนาะสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ทิ้งเพื่อนไปข้างหน้า เพื่อนมาด้วยเต็มเลย
สอดแจ้งจริงไหมเนี่ย
ซอดแจ้ง
สอดแจ้งเลยเนาะ
ใช่วันนี้เรื่องซอดแจ้ง
เดี๋ยว จะเดินไป
อันนี้เขาทำอะไรกัน
ฟังเพลงใหม่กันอยู่มั้งฟังเพลงใหม่กันอยู่
แม่หน่อยอยู่ในนี้แหละครับ
แม่หน่อยน่าจะเดินไปหาซื้อ
ซื้อข้าว
พอดีว่าจะ
กินข้าวยังเนี่ย
อะไร ยังเลย
ไปกินผัดหมี่โคราชไหมมีห่อ20 บาทผัดหมี่มาจากปัตตานีพี่เดินผ่านมามันมีร้านขาย
ไป
ไปปะ
เดี๋ยวไป
เดี๋ยวจะกินป่ะเดี๋ยวเลี้ยง20 บาท ปกติกินผัดหมี่ป่ะ
กินชอบกินมากคนโคราชสวัสดีครับพ่อ
อืม
สวัสดีครับ
นี่ไงแม่หน่อยนี่ไง
นี่ไงแม่หน่อยถามหา
สวัสดีครับ
ข่าวด่วน
อืม
ใครถามหาอุ้ม แม่หน่อยแบบหุ่นดีมากสวัสดีครับ
แม่หน่อยบ้านเกิดเราเรียกพนัน
บ้านเกิดอุ้มอิ่มเดชแม่หน่อย แมนครับ
มันอยู่
เป็นคนบุรีรัมย์ ไปซื้อบ้านอยู่โคราชอันนี้บ้านแม่กับพ่ออยู่
บ้านเกิด
เราก็อยากออกเรือนอะไรอย่างเงี้ยแม่หน่อย
มันอยู่ติดกับโคราช
<laughs> ใช่ครับ
อยู่ติดเลย ตรงนี้ก็ปะทายแล้วใช่ป่ะ
ใช่
เอ้าสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับพี่เจอแล้ว
สวัสดีครับข่าวด่วนครับทุกคน
เจอเสียบี้แล้ว
อืม
เสียบี้ก็จะไปบุกบ้านอุ้มอิ่มแต่ว่า
อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือลิขสิทธิ์ของ
มาจากกรุงเทพ
ลิขสิทธิ์ของพี่อุ้มอิ้มเลยข่าวด่วนครับ
ข่าวด่วนกับทุกคนวันนี้แบบบ้านเกิด
บ้านเกิดแท้ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับโอ้ร้อนมาก
สวัสดีครับ
ดูแบบขาวขึ้นทั้งสองคน
สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้คือสดๆแล้วนั่งอยู่กับ
นางเอก
พี่อุ้มอิมนะครับมื้อนี้คือ
ผู้มันยิ่งผอมมาก
อยู่บ้านเกิดเราเลยนะครับ อยู่บ้านเกิดพี่อุ้มอิมเลยนะครับ พี่น้อง
ครับ
ได้ยินข่าวว่าจะสอดแจ้ง
แมนวันนี้ต้องตอบแจ้ง
รอแจ้ง
<laughs> อยู่เตยละอยู่ใส่
รู้ไหมเสียดน กรรมการหมู่บ้านเนี่ยเขาสร้างเพราะ กระแสผู้หญิงเลยนะ สร้างเพราะกระแสน้องเลย
กระแสอุ้งอิงมาจากไหน
มาจากอุ้มอิมเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าอุ้มอิมพูดถึงแต่อุ้งอิงไงก็เลยซึมซับก็เลยจัดเลย
ข่าวด่วนครับทุก
ปกติก็จะเป็นแบบ
ยอดครับ
ใจเกินร้อยอะไรอย่างเงี้ย
วัดสะปทุม
วัดสระปทุม
ชื่อหมู่บ้านชื่อบ้านอะไรครับ
บ้านทองหลาง
บ้านทองหลางพี่น้องบ้านทองหลางบ้าน
หมู่ 3
ทีม ข่าวกระแสนะครับ ผู้ใดที่ยังบ่เข้าไปกดติดตามเนาะทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้ง TikTok
ใช่ครับทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มเลยครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยพี่น้องครับ
เสียนนท์ขาวขึ้นมากนะครับคุยลุยครับ
คุยลุยครับ
น่าจะกินกูต้าเน็กนี่ ขายของ
ไกลของพวกเรามาหากินตลอดนะมาหา
นี่ มีแต่คนขาวๆขึ้นเลยอ่ะ
เออนี่กินแล้วฟันขาวขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เสียบี้ได้กินกับเขาไหมนี่
ไม่เห็นขาวเลย
เบิ่งด้วยยิ้มใส่กล้องด้วย
ทำไมไม่กินกับเขา
กินแล้ว
ปกติขาวอยู่แล้วครับ
เออนั่นฟันขาวขึ้นเยอะเลยนะกินแล้วเนี่ย
บอกกับมาหอดนะ
ปกติขาวอยู่แล้วอย่างขาว
ขึ้นมาถึง
วัน
บ้านกูมีก็มาห่อน
เซบี้ก็ยิ่งขาว
หอด กลัวฝนจะตก
ไม่ตกหรอกครับไม่ตก
นี่พ่อครับเขาจะไม่
บ้านพ่อบ้านแม่อยู่ไกลไหมเนี่ย
อันนี้คือ
จากนี่ประมาณ3 กิโล
นะครับใส่เป็น
โอ้ยยังไม่ไกล
จะได้ดูสวยงาม
คนแถวนี้เขาพูดภาษาอะไรโคราชหรือภาษาอีสาน
อีสาน
เวลาเดินออกข้างนอกไปหาซื้อกับพวกกับข้าว
กรุงเทพ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วคุณแม่พูดแล้ว
นี่เลย สวัสดีครับ
แต่ข่าวว่าสั่งผู้กา
อยู่กับพระ
หลานเหรอ
แล้วก็ฝากพี่น้องครับ
บ้าน
ใหม่มาแล้วนะครับ
แลกเงินกับแม่หน่อย
พิเศษ
บอกยัง
สองพ่อลูก
บอกยัง
บอกอินสตอรี่นะครับ9,999 บาท วันที่2ถึงวันที่10ครับ ที่เดิมวันที่สามเป็นแฟนเพจ เริ่มจากฝากการฝากงานครับวันที่26นี้ ครับหาชนะใดใจดำครับก็การใช้วิไลศิลป์เนาะ
นี่มีเสื้อนะครับ
ที่30เป็นผู้เบาคนแรกพี่น้องครับเป็นซิงเกิลไม่ล่าสุดของหญิง แล้ววันที่8เมษายนเป็น
อืม
เพลงของครูบาอาจารย์ที่เก่าครับผมพี่แดงที่เราใจคิดว่าของบอสโจอยู่ สามงานหลักๆที่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ในช่วง ใกล้ที่ถึงนี้ฝากน้องไปแล้วครับฝากกับสาวน้อยลำเพิดที่เล็กคอนะครับ
ตอนแรกว่ามันนี่ว่าจะบุกบ้าน
ตอนแรกที่เป็น
มาถึงครับ ตอนแรกตกลงกันไว้ว่าจะไปบุกบ้าน
ใช่ครับตอนแรกไปบุกบ้านเพิ่งมาถึง เพิ่งมาจากกรุงเทพ
ขับรถกี่ชั่วโมง
5 ชั่วโมง
เติมไฟกี่รอบเนี่ย
เติมไป2 รอบ
พี่ไม่กล้าซื้ออะ
ซื้อเลยดี
ไม่ใช่มันขี่ในต่างจังหวัดไง
คือตั้งแต่ขับรถไฟฟ้าแบบ ไม่อยากได้รถแบบ แบงค์ร้อย
500เลย500
พี่ดีเลือกหรือว่าเอาแบงค์500เลย
เออ
เขาชอบแบงค์ใหญ่ๆ ไม่มี
ไปทำให้อุ่นแหละแต่ว่า จะไปแบบว่า
เอา
จะไปแบบทำเองอะไรอย่างเงี้ย เกรงใจไม่หน่อย แบงค์20หรอ
ยังกันเนาะ
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs> แบงค์50มีป่ะ อุ้มอิมดอลลาร์เลยดอลลาร์
เราไปทำเองไม่อยากเกรงใจไม่หน่อย
ไม่หน่อยทำให้ก็ได้ เพราะทีมงานเยอะ
ถ้างั้นเอา ทำสองคน มีวัน วัดโจ เดี๋ยวมีสแกน
แต่คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ